ไม่ซอกแบง ไม่ซอกเป็นไปแล้ว คุยของไห้คุยเด็กโต คุยเด็กโต ไม่นะครับสร้างเงินให้
ได้ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวบินนักแข้ง ให้เปิดหนึ่งก่อนก่อนมันยกกับคุย เฮ้ยแต่ ทีด้วย แต่ในคิดด้วย นี่เล่นอะไร นี่นี่
สู้ๆนะคะกดไลค์ให้แล้วดูแอดชิดด้วยเดี๋ยวเป็นลมครับผม รอบสองเลย บอบช้ำมากอาสัน ทีมช่างสู้ๆด้วยจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ กดไลค์ให้แล้วไปก่อนอ๋อ คุณอนงไปไหนนอนี่ช่างกีมาดูแลน้องฝนด่วนทำไมครับน้องฝนเป็นไร น้องฝนเป็นอะไรอีกวัดน้อย ใครหัวน้องมาเลย
เอ้ยโทรหาหมิง
ไปยัง
โทรหาหมิง เบอร์โทรหมิง เอาเบอร์
อ๋อของยอ
ไม่ต้อง ขนาดเทเบียแก้ว
ดีค่ะ สีมัน งามไว้ที่ปี
เจ็บไหมลูก
ไอ้เช็ดสีนี่
เออเอารอดเอารอดใส่เอาสีสมมาตัดอย่างเงี้ย
สีสมมันใส่มันบ่มี มันเอาสีมัดคุณภาพให้ มัดอายุให้ นี่มันนี่กาเดียวกันมันก็ได้
เปลี่ยน
โอ้ ทุเรศ ราคาน้ำมันไปครับซื้อได้3 ปอง <laughs> ซื้อไหม
ไปซื้อ อันนี้ใส่ได้อยู่หรอ นี่ใส่ได้อยู่แต่อันนี้ไม่ได้นะ
ถ้าซื้อได้ก็สองสี
บอมันสิบ่แจม
บอกข่อยว่าที่นี่ไม่ต้องเอาดอกเอาซื้อสีไม่หลด
เออเอา สี แดง สี
สีเหลืองบ่
สีเหลือง
สีเหลือง
เออสีเหลืองกับสีน้ำเงิน เอามาเลยน้ำเงินเหลืองของเขา โปรโมทบริษัท ไป จัด
เดี๋ยว โทรหาวิ่งโทรหา
เออโทรหามิงเลยเดี๋ยวไอ้ที่เขาไปใน YouTube เพื่อน เอาที่เนื้อไอ้ไปใส่แล้ว
เด้ นี่โทรหานี่ยังมึง
ฮะ
โทรหานี่ยัง
เพิ่นแสนไปไล่สด
ได้สดที่ไหน
เพื่อนผมเดี๋ยวไอ้จะหาข้อมูลให้มิงอยู่
ไปได้สดแจ้งขึ้นมัน
เพิ่นบ่ให้ไปแล้ว
ไป บอกไปดิ บอกซะก่อย
เสียมิงไปไลฟ์สด ฮัลโหล สวยป่ะ สวยป่ะสวยป่ะชิทาสวยป่ะ ถ้ามึงแวะมาดูแอดชิดได้ยินเสียงแล้วไปแล้วว่าสันว่าบุ้ยว่าสิว่า เฝ้าไปซ้าย
มาเร็วเก็บเร็ว
เออมาเร็วเข้มเร็วแต่เจ้าไหม เห็นหน้าไปได้ยินได้เสียงเห็นหน้าไป ว่างไหน มามาผู้ใดว่างมาท่าสีซอยไหนเร็ว เออ มันต้องตัด นี่เราเสียบ อันนี้4อันนั้น4 8ท่อน แล้วเสียบตอกแล้วก็
ซิมเด้
พี่ก็ซิมใดก็ได้ซิมใดก็มีเงินเบิด
คนเงินได้เนาะ
เว้ากันหยอกกันเล่นๆเด้อจ้าว่าซั่นว่า หยอกหยังกันเนี่ย
เอา
อ๋อเว้ยเฮ้ยเพิ่นจีบกันเพิ่นจีบกัน เครียดเด้ชิด เป็นไรดูเหงาๆว่าซั่นว่า
เอามันคือโทรบ่ได้
ผมทาสีอยู่เฮ็ดงานครับบ่ได้เบิ่งเหงาๆคิดถึงเจ้าหั่นละ ฮะ
มันเปลี่ยนเบอร์แล้วบ่
ฮะ โทรบ่ติด มึงไปไสบ่มิงมื้อนี้
บ่อยู่โรงงาน
โทรหามืดนะเบอร์มืดไปไหน เออ เอาเครื่องนี้โทรเดี๋ยวเอาเครื่องนั้นอาจจะหาข้อมูลให้คือกัน เครื่องนี้โทร ชาร์จแบตเต็มไหมนะ ยังบ่เต็มเอ้า มันคือดับเอ้า เดี๋ยวอาจจะหาข้อมูลให้
มาเพื่อน้อง
เปลี่ยนช่องกัน
โอ้ยหมอนี่คือดื้อแต่ว่า
มึนก็บ้านก็ได้นั่น
หยุดกันช้างหยุดกันไป
ก็บอกข้างนอกมันบ่ได้ยินเสียงแล้ว
เมื่อวานนี่ เป็นยาที่ยาลา โทรมาก่อน
กูเก็บบอลจันทร์
ตัวเทียบนะกัน เห็นว่าคือให้วางตัว เราส่งมาให้เราเบิ่งตลอดเวลาเลย เอาเราคือบ่โทรหาเรา
มันปกติ มันเจ้าปิดเสียง
บ่มี บ่มีเบอร์โทรเขาได้เห็นบ่
เครื่อง แล้วเราก็เบิ่งไลฟ์สดอยู่เนาะ
อันนี้ปัญญาเชื่อหรือปัญญาโหเรา
ที่ว่า เปิดว่าเสียง
เออ เออแม่นอยู่ดอก
ก่อนเลยไม่ก่อน ไม่คุย ไม่คุยโทรศัพท์แบบนี้ อยู่ตรงนั้น เหรอครับ ครับนั่นดีไอ้ช่างหมิงอยู่แถวนั้นไหมครับ เหรอครับ ไม่ว่าดีครับ อ๋อไอ้งั้นว่าไอ้เพราะว่าพี่ไก่จะให้เขาไปไลฟ์สดไปกับอะไรครับพอดีพี่คิดจะคุยกับเขานะครับ
พี่เอาไปได้เลย
เออ
พี่เอาไปได้เลย
ขี่ได้แต่ละนี่ขายของ
สีเก้าเหรอ
เป็นหนาไม่เสร็จแล้ว ก็ไป จากกรุงเทพก็สิละ แป๊บหนึ่งนะครับคุยกันนะโอ้200ไม่ไปไหนเลยสวัสดีนะครับ จะหนีกันไปใส่เดี๋ยวแอชิดร้องไห้เด้อแม่นครับผมพี่กัลยารัตน์เดี๋ยวพี่คิดงอนเหมือนเมื่อคืนนะ หนีจากเขาอีก
ฮัลโหล
<laughs> เดี๋ยวพี่คิดงอนเหมือนเมื่อคืนนะครับผมเดี๋ยวหนีไปร้องไห้อีก เดี๋ยวคิดสั้นมาทำไงนี่ใครรับผิดชอบนี่
อ้าวไป จะถามว่าคุณ
เดี๋ยวผมจะไปซื้อสีใหม่นะครับผมสีเราเอามามันใช้ไม่ได้นะครับผม <laughs> นี่ครับ สีหมดอายุนะครับผม เดี๋ยวผมจะออกไปหาซื้อสีใหม่นะครับผม
อ๋อมาส่ง เครื่องเล่นให้เขาไง
อีกสักครู่นะครับผมเดี๋ยวคุยธุระกันก่อนนะครับ เราจะไปหาซื้อสีมาใหม่นะครับ
เอ้ยพี่ไอ้
สีที่เราเตรียมมามันหมด
ไป
อย.นะครับผมมันหมดคุณภาพ ก็เลยจะได้ ไปหาซื้อใหม่นะครับสี
แล้วไปนครปฐมตอนนี้
สวัสดี220ท่านแล้วสวัสดีนะครับ
แล้วคือ
มาเข้ามานั่งคุยกับช่างกีมา ดูช่างไทยทำงานไปนะ
ใช่ไหมเอาแต่เอาไม่ได้ใช่ปะ
แต่งตัวเทพไปเที่ยวบอแอดชิด นี่ครับแอดชิดแอดชิดเหรอครับ
ไม่ผมจะให้คนตามไป ถ่ายลุงไงแต่ทีเนี้ยคือไม่ได้ไปไหนใช่ไหมเนี่ย จะกลับใช่ไหม อ๋อ อ๋อครับผม เห็นบอกว่านครปฐมไม่ใช่ พี่ออกพี่หลงทางเลยเมื่อเช้า FC บอก โอเคผมมานี่ผมก็หลง โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวพี่ไลฟ์สดด้วยนะ โอเคครับโอเคครับ
น้องชิดมาสร้างสนามเด็กเล่นให้โรงเรียนบ้านพี่น้ำเด้อสัน คุณจิราภา
ได้จ้ะ
ได้จ้ะว่างั้น
เดี๋ยวโทรหาอายกัน
อ๋อเดี๋ยวผู้จัดการกับสีโทรมาที่มาโทรตามกันเถอะ
บ่อันโทรเครื่องหุ่นดิเฮ้ยเบิ่งโทรศัพท์เครื่องนั้นแน่ฮะน่ะ
บอกวันนี้โทรมาเครื่องข่อยนี่ไหม
อ๋อเอาเมื่อกี้ตัวโทรศัพท์ตัวโทรป่ะ
เออข่อยโทรไล่ มากดให้แล้วนะจารุกชิดขอบคุณครับคุณแม่ประยูนครับอันนี้ทีมช่างนะครับก็อยู่ด้วยกันเลยครับกับพี่ชิด ทีมเดียวกันนะครับ กินข้าวแล้วบ่ กินแล้วครับผมมื้อเช้านี่ ถ้าใครติดตามไลฟ์สดนะครับจะเห็นช่างเรา กินข้าวกับส้มตำกับไก่ย่างนะครับ
ฮัลโหลครับได้ยินป่ะครับ พี่ได้ยินเปล่าพี่ได้ยินเปล่า ฮัลโหลครับพี่
222 ท่านนะครับสวัสดีนะครับ
ได้ยินป่ะครับพี่ ฮัลโหล
มาอยู่กับทีมช่างตอนสายๆเนาะมาดูช่างเราทาสีกันนะครับ ทาสีซ่อมแซมเครื่องเล่นเก่าให้โรงเรียนนะครับผม
ทำไมโทรไปไม่ได้ยินเสียง
อันนี้เครื่องใหม่ของเราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ไปไหนกันหมดแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวไปช่วยเด้อถ้าว่างอยู่ใกล้ๆพอดีเลยครับผม ยินดีนะครับผม <laughs> ฮ่าฮ่าบอกกันหยอกกันดิเลยจะหยอกอะไรบัดน้อยหยอกกับใคร เสี่ยวเหรอเสี่ยวเหรอ เสี่ยวบ่ อ่ะดูเครื่องเล่นกันก่อนนะครับถ้าไม่มีใครคุย เดี๋ยวผมก็จะไปหาซื้อสีก่อนนะครับ <coughs> อ่ะนี่ ดูช่างไถทาสีก่อนเนาะ อยู่กันเมาะๆแม่ๆเนาะ อ๋อโจโจ้สวัสดีนะครับพี่โจโจ้นี้ อยู่เป็นกำลังใจให้ช่างเนาะเดี๋ยวผมแอดไลน์ไปนะ อยู่นี่แหละเย็บผ้านั่งฟังอยู่นี่อ๋อครับผมขอบคุณครับ เจ้าของบ่คุยเนาะ <laughs> คนก็ทำงานไปนำเนาะก็สิให้คุยตลอดไม่ได้นะครับผมสวัสดีค่ะพี่ชิดอ๋อสวัสดีนะครับผม คักดักเพิ่นว่าซั่น คักเงียงอีกสู้ๆนะคะขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม จุ๊บๆพุ่นแหละ <laughs> เอางั้น จุ๊บๆพุ่นแหละ วันนี้ได้ทำงานหรือเปล่าครับโจโจ้นี่ วันนี้ได้ทำงานไหมครับ ไปซื้อสีมาสั่น เดี๋ยวรอโทรศัพท์อยู่ รอคุยธุระกับ ไอ้ผู้จัดการ จะโทรมาอยู่ น่าเห็นไหม แป๊บหนึ่งนะครับผม ฮัลโหลครับ สาวช่างจีเขาเยอะแล้วไม่ง้อพวกเรา หรอกเนาะ วัดน้อยอ๋อพี่ตะวันอย่าพูดอย่างนั้นสิครับสาวเยอะที่ไหนโอ้ยพูดไปพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยว่าไปโลด ไม่มีนะครับผมไม่มีมีแต่ เรานี่แหละ เสียงเหมือนไม่สบายเลยค่ะอ๋อ ใช่ครับผมเมื่อคืน ฝันว่าได้อาบน้ำครับ <laughs> ตื่นเช้ามาเป็นหวัดเลยครับผม น้ำมูกไหลเลยครับ <laughs> จริงๆนะครับเมื่อคืนฝันว่าได้อาบน้ำเฉยเลย ตื่นเช้ามาไม่สบายเลยครับน้ำมูกไหลเลย จามฟิตฟิตเลยเมื่อเช้านี้ ยี่แต่ผู้สาวอยู่นี่แหละ <laughs> คุยสาวอยู่นี่แหละ คุยสาว ไปอยู่นี่แหละโจโจ้หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะอ๋อครับผมหยุดพักผ่อนเนาะ อยู่กับผมเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะวสัน ใช่ใช่ครับพี่ตะวันเก่าๆไม่ใหม่ๆชอบเงินหลายโอ้ย ชอบคือเก่าแหละหาว่าไปได้ ดูตลอดเด้อเพราะไม่ดูช่องอื่นครับผมคุณแม่นะครับผมคุณแม่ทองใบ ขอบพระคุณนะครับ ฟันเปียกแท้เจ้า <laughs> ฮ่าฮ่าสัตว์ ฟันเปียกยังอีกฟันเปียกแล้วว่าฟันว่าได้อาบน้ำเนาะ <laughs> ฟันเปียกบ่เจ้าลูกไส้ เปียกครับผม ฝันว่าได้อาบน้ำเปียกเลยโนนอนค่ะดูหมอลำคำผุนจนถึงสว่างงานงิ้วที่บ้านค่ะอ๋อคำผุนที่ไหนครับจังหวัดอะไร พี่ตะวันเราไม่มาสักวันดีไหมพี่โอ้ยไม่ดีครับผมเป็นความคิดที่ไม่ดีอย่างยิ่งเลยนะครับวัดน้อย อย่าคิดแบบนี้อีกนะครับผม <laughs> เป็นความคิดที่ไม่ดีมากเลยนะครับ <laughs> อย่าคิดอย่าหาทำนะครับผม มันไม่ดีนะครับ <laughs> จัดไปเจ้าสันโอ้ย <laughs> นี่ช่างอันไหนคะฮะ อันนี้คือเครื่องเล่นเก่านะครับผมเรามาขัดทำสีใหม่นะครับ มันเป็นตัวปีนป่ายนะครับ ให้เบากี้ไปง้อเอาฮ่าฮ่า โอ้ย น้องสองห้องขอนแก่นค่ะวันนี้ปฐมค่ะอ๋อเหรอครับ ผมก็อยู่อุดรนะครับคุณอุอินะครับผมก็อยู่อุดรนะครับ อยู่หนองแสงนะครับติดกับกุมภวาปีนะครับอ๋อค่ะอ๋อ เนาะพี่ตะวันเนาะ มานอนนอนนอนเน่เน่ยังกันอยู่นี่ โอ้ย มาส่วนตะกันเครียดมันก็ไร <laughs> เครียดยังอีกเนาะ มาสร้างว่าเถอะเนาะ
มาสุกนี่เอาเต็นท์มากางเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูหนุ่มๆอาชีวะวันนี้หนุ่มๆมาเต็ม6 ล้อเลย ไอ อาชีวะไอเอี่ยมละออนะครับเพิ่งมาถึง หนุ่มๆหลายเด้อผู้บ่าวหลายคือยังนี่ บ่มีผู้สาวเลย <laughs> ติดวังพญานาคบ่จ่า อยู่ไกลอยู่นะครับอยู่ไกลจากคำชะโนดอยู่นะครับ วังพญานาคคำชะโนดใช่หรือเปล่าครับ ก็อยู่ประมาณห่างประมาณ100 กว่าโลครับผม เขาเท่แล้วเอ็ดนกเขาเท่แล้วจะมาหยอกทำไม จ้าเสียค่าเน็ตดูทั้งวันโอ้ย เขาเท่อยู่ใส่อีกคำชะโนดใช่ครับผมคำชะโนดประมาณ100 โลนะครับ100 กว่าโล เพราะคำชะโนดมันจะไปทางไหนหนองคายนะครับมันจะติดไปทางหนองคาย หนองคายบึงกาฬนะครับ เช่นเรางัดโอ้ย โอ้โหไกลมากค่ะอ๋อครับผม ดีๆจะรอ
เซลซียัง
ดูผู้บ่าวอ๋อครับผมรอดูเด้อเราจะพาไปดูผู้บ่าวเดี๋ยวให้ผู้บ่าวไปหา อันนั้นก่อน พักผ่อนก่อนเขาน่าจะเดินทางกันมาทั้งคืนเหมือนกัน เอาให้จ้างไถอ่านคอมเมนต์ให้สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปหาซื้อสีก่อน
วอสิบทาสีอันสิ
เห็นกันทุกวันปล่อยให้เขาคิดถึงเราบ้างดูซิว่าเขาจะคิดถึงเราไหมโอ้ แต่อยู่น้ำกันก็ยังแต่อยู่น้ำกันเสมอยังคิดฮอดกันอยู่ เงือดหลายเงือดหลาย ดูทั้งวันแถมทั้งคืนยังน่าวันไหน ขนาดทั้งวันทั้งคืนก็ยังไม่หายคิดถึงเลยนะครับพี่ตะวัน พี่ตะวันอย่าหาทำนะครับมันไม่ดี มันไม่ดีมากเลย <laughs> เดี๋ยวให้พี่คิดมาอ่านคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมหาซื้อสีก่อน จนเนี่ยคิดว่าเมื่อวัน ให้ไปหาหลับหานอนฮ่าฮ่าสัน <laughs> ใช่พี่ตะวันผุดโผล่ ผุดโผล่บักโม่บักแตง โอ้นี่มันบักแตงโม เฮ้ยมันเหยียบกระเป๋าดิ เดี๋ยวเพิ่งขึ้นลงก่อนลงก่อนเร็วลงก่อนเร็ว
ดื้อชิบหาย
มึน ก็มึนเดือนหนึ่ง ขนมครกก็บ่ได้กินจักเทื่อนั่นเมื่อวานไปยังตลาดอยู่คือบ่มากินเมื่อวาน รักกันรักกันค่ะใช่ครับผมรักกันรักกันดีกว่าเนาะ รักกันดีกว่าสั่งกันนะครับ ฮักกันดีกว่าสั่งกันเด้อ ก็ได้ให้แล้วค่ะนะคะแอดนครศรีธรรมราชครับผมขอบคุณนะครับ คุณสุการดานะครับผมขอบคุณนะครับ โจโจ้นี่อะไรมาเนาะนี่ บอสั่งแล้วฮ่าฮ่าว่าสั่น โอ้ย สั่งมื้อละ10 รอบพุ่น จักอิหยังสิสั่งกระดอกกระเดี่ย <laughs> เดี๋ยวสิร้องเพลงสู่ฟังอยู่นี่ <laughs> ฮ่าฮ่าว่าซั่น บ่ฮักแล้วจ้าสั่งแล้วจ้าฮ่าฮ่าว่าซั่น เหม็นสีเหม็นสีอีอีว่าซั่น เหม็นสีเหม็นหยังน้ออีอีนี่ <laughs> พิมพ์ผิดค่ะว่าซั่นพิมพ์ผิดหยังน้อ พิมพ์ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ
เอามาดม อันนี้มาดู
สวัสดี จียังบ่แล้ว ยังบ่แล้วรักทุกคนนะขอบคุณนะครับคุณแม่ประยูนนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเที่ยงก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ บับเบิ้ลก็เก็บทิ้งเนาะ บัดน้อยแค่ บับเบิ้ล ปั่นจักรยานไม่ถึงสักทีแค่นั้นเอง <laughs> เมียนครับปั่นมาเดือนหนึ่งแล้วท่านหอดอยู่
ปั่นจักรยานตลอด
เมียนครับพี่ตะวัน เก็บไว้ให้กับบ่ได้เมื่อไรโอ้อยู่โรงงานไปเอาเด้อ ได้เถอะ ไปเอาหรือเปล่า
บ่
ยังอีกบ่นี่ มาหัวเราะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งานจัดการเด้อ
เฮ้ยอีตับได้นี่
ฮ่าฮ่าว่าสัตว์ ลงก่อนลงก่อนเร็วลงก่อน เมื่อยน้ำเล็กหน่อยแล้วล่ะ ไปเอาเลี้ยวสิให้บ่ล่ะคะให้ครับผมให้ เด็กหน่อยนี่เว้ายากใช่ไหมเว้ายาก ไรเว้าทั้งเมื่อยเฮ็ดงานทั้งเมื่อยนำเด็กหน่อยเดี๋ยวนี้ ขอไปดูวันเล่วันก่อนนะคะช่อง TVA อ๋อครับผมอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจใหม่นะครับ มันยังบ่แล้วลูกเอ้ยใจเย็นๆแม่น บอกหมดมือแล้วมื้อนี้ ให้เด็กหน่อยหมดมือแล้วครับผมมื้อนี้ <laughs> เด็กน้อยอย่าเล่นเนาะครับผมคุณแม่ ค่ะครับผม เถียงกันกับเด็กน้อยหมดมือแล้วมื้อนี้ บอกก็บ่รู้เรื่อง คุยภาษาอะไรก็ไม่รู้ บอกเสียงเข้มๆให้เด็กมันย่านแน่ว่าซั่น โอ้ยคนบ่เป็นตาย้านเนาะ คนออกจะน่ารัก เด็กมันสิย้านบ่ เออ <laughs> อ๋อพี่ธนวัฒน์นะครับสวัสดีนะครับ เข้ามาแล้ว มาช้าดีกว่าไม่มานะครับแม่นครับผมพี่สวัสดีนะครับมาคุยเล่นหยอกกันค่ะไม่เหงาใช่ครับผม ฮ่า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 หยังบัดหน่อย กันบักย่อมเลย <laughs> ยันอยู่ครับ บักย่อมมาอยู่แล้วรุ่นนี้ ยันแม่นคันฟอยอยู่ <laughs> ดีจ้าช่างกีสวัสดีนะครับพี่อะไรเนาะนี่ ผมอ่านไม่ออกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับภาษาอังกฤษ <laughs> น้องฝนนี่ครับวันนี้เพิ่งตื่นครับวสัน อ๋อพี่ธนวัฒน์อ๋อวันนี้วันหยุดเนาะสบายสบายเนาะพี่พักผ่อนเนาะ ตื่นสายเนาะ อาชีพมานั่งพี่นะไป ซื้อสี เดี๋ยวผมไปซื้อสีก่อนนะครับมาให้พี่ชิดมาอ่านคอมเมนต์ให้นะครับผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวเพิ่งนี้จากกันเด้อ มาเฝ้านี่นะนิดหน่อยฮะ มาเฝ้านี่นะ
ไปโยนเปตองกับน้องก่อน เดี๋ยวเราโดนด่าสักพักอาจจะ
พี่คิมจะไปดูน้องเล่นไปต่อ
คิมเขาเพิ่งชอบนะ
ตอนกูเรียนนะกูไม่เคยได้เล่นเลยเสียตังค์ก็แพง ไม่รู้เครื่องใครอะอยู่ตรงพี่อะ เฮ้ยใครเปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ มีคนโทรมา น่าจะโทรเฟซหรือเปล่า
ตะโกนตะไนเลย
ว้าว คุณพี่